นี่คือตังทอนนะครับ แบงค์ แล้วก็เหรียญ นะ หลังจากได้ดู คลิปแล้วก็เขาได้เตือนว่า แบงค์กับเหรียญเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะติดโควิดนะครับ ดังนั้นผมก็ต้องมีมาตรการเพื่อที่จะ ป้องกันตัวนะครับ นั่นก็คือเนี่ยผม ใช้น้ำครับ แล้วก็มีสบู่อาเซปโซ นะแล้วก็มีบีบน้ำนิดนึง นะหลังจากผม ทอนแบงค์เสร็จแล้วผมจะมีการ ล้างมือทันที นะครับ ที่แล้วมาไม่ได้ทำเพราะว่าไม่รู้ พอตอนนี้ นะ ผู้ที่รู้ก็บอกว่าน่าจะทำนะเพราะว่าเชื้อโควิดเขาว่าติดแบงค์ได้ตั้ง4 วันโอ้ยฟังแล้วก็น่ากลัวนะ โอเคถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้รู้แล้ว หลังจากจับธนบัตรหรือเหรียญแล้วผมก็จะมาล้างมือทันที นะฮะมาแชร์กันเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โชคดีครับ